ตะลึงใบหน้าล่าสุดน้ำฝนกุลณัฐหลังเป็นคุณแม่ลูกสองนอนน้อย เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับน้ำฝนกุลณัฐเธอเพิ่งให้กำเนิดลูกชายคนที่สองแอร์เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาตั้งชื่อว่าน้องเจคอบโดยเธอก็ได้เลี้ยงดูด้วยตัวเองอย่างเชี่ยวชาญ เหมือนที่เลี้ยงลูกสาวคนโตมาซึ่งเราจะเห็นความเคลื่อนไหว โมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดนามฟอนกุลแลนัท ล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบ กันยายน หกหก สาวน้ำฝนได้โพสต์ไอจีเผยภาพตัวเองเลี้ยงลูกอยู่บ้าน อุ้มน้องเจคอบนอนหลับบนอกพร้อมแคปชั่นระบุว่า ไม่มีลิมิตชีวิตนอนน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมนุษย์แม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิถีลูกเล็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจคอบดีดับลิเวนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจคอบวินเทอร์ท่ามกลางที่พี่แฟนคลับต่างเอ็นดูความน่ารักของน้องเจคอบ แต่งานนี้ก็ต้องหลุดโฟกัสความสวยของแม่น้ำฝนด้วยที่เลี้ยงลูกนอนน้อยขนาดไหนก็สวยเป๊ะอยู่เลยจ้า